สวัสดีค่ะนักเรียนเรายังคงอยู่ที่หน่วยลำดับอนันต์และอนุกรมอนันต์นะคะสำหรับหัวข้อที่ครูจะพูดถึงในวันนี้ก็คือสัญลักษณ์แทนการบวก summation notation ค่ะสัญลักษณ์แทนการบวกนะคะหรือว่าที่นักเรียนอาจจะรู้จักมาแล้วก็คือสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะสัญลักษณ์ตัวนี้อ่านว่าซิกม่าค่ะเป็นอักษรกรีกตัวพิมพ์ใหญ่นะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนการบวกค่ะ เพื่อความสะดวกในการเขียนอนุกรมนะคะเราจะใช้สัญลักษณ์ซิกม่านี้เป็นสัญลักษณ์แทนการบวกค่ะ กล่าวคือถ้าเรามี เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวก เอ สี่ บวกไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น นะคะเราจะเขียนแทนด้วย ซิกม่า เอ ไอ เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n ค่ะสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะนักเรียนอ่านว่า ซิกม่า เอ ไอ เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n ค่ะและเราจะเขียนแทน เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น และยังคงบวกต่อไปเรื่อยๆนะคะด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะสัญลักษณ์ตัวนี้อ่านว่า ซิกม่า เอ ไอ เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง infinity ค่ะ เราจะเรียกตัวแปร i นะคะตัวนี้ที่ปรากฏในสัญลักษณ์นี้นะคะว่าดัชนีค่ะ index ดัชนีนะคะซึ่งอาจจะใช้ตัวแปรอื่นๆแทน i ก็ได้ค่ะและดัชนีนะคะไม่จำเป็นที่เราจะต้องเริ่มต้นที่หนึ่งเสมอไปค่ะ ต่อไปเราไปดูสมบัติของสัญลักษณ์แทนการบวกค่ะถ้า เอ ไอ บี ไอ นะคะเป็นพจน์ที่ i ของลำดับและกำหนดให้ ซี เค เป็นค่าคงตัวนะคะข้อที่หนึ่งเลยค่ะนักเรียน ซิกม่า c เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n นะคะจะเท่ากับ n คูณ c ค่ะข้อที่สอง ซิกม่า c เอ ไอ นะคะเมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n ค่ะ c เป็นค่าคงตัวนะคะเราสามารถโยกมาไว้ข้างหน้านะคะจะได้เท่ากับ c คูณกับซิกม่า เอ ไอ เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n ค่ะ ข้อที่สามนะคะซิกม่าของผลบวกหรือผลต่างนะคะซิกม่าของ เอ ไอ บวก บี ไอ เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n จะได้เป็นซิกม่า เอ ไอ เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n บวกซิกม่า บี ไอ เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n ค่ะและซิกม่า เอ ไอ ลบ บี ไอ เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n จะได้ซิกม่า เอ ไอ ลบนะคะซิกม่า บี ไอ เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n ค่ะ ข้อที่สี่ ห้า และหกนี่ใช้บ่อยนะคะนักเรียนจะต้องจำได้นะคะข้อที่สี่นะคะซิกม่า i เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n นะคะจะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆนะคะจนถึง n นะคะสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ n ส่วนสองคูณ n บวกหนึ่งค่ะนักเรียน ข้อที่ห้านะคะ ซิกม่า i กำลังสองเมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n นะคะ สัญลักษณ์นี้แทน หนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึง n กำลังสองค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ n ส่วนหกนะคะ คูณ n บวกหนึ่งคูณ สอง n บวกหนึ่งค่ะ ข้อที่หก ซิกม่า i กำลังสามเมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n สัญลักษณ์นี้แทน หนึ่งกำลังสามบวกสองกำลังสามบวกสามกำลังสามบวกไปเรื่อยๆจนถึง n กำลังสามค่ะ มีค่าเท่ากับ n ส่วนสองคูณ n บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะนักเรียนสามสูตรนี้เราจะใช้บ่อยมากๆนะคะ ซิกม่า i เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n มีค่าเท่ากับ n ส่วนสองคูณ n บวกหนึ่งค่ะ ซิกม่า i กำลังสองเมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n มีค่าเท่ากับ n ส่วนหกคูณ n บวกหนึ่งคูณ สอง n บวกหนึ่งค่ะ ซิกม่า i กำลังสามเมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n มีค่าเท่ากับ n ส่วนสองคูณ n บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างการใช้สมบัติข้างต้นกันนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่งค่ะ ซิกม่า i เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสี่นะคะ ซิกม่า i เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสี่เนี่ยนะคะ แทนหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ค่ะ ถ้าจำนวนพจน์น้อยๆเหมือนข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถบวกได้เลยค่ะหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่นะคะ มีค่าเท่ากับสิบนั่นเองค่ะ หรือถ้าเราลองใช้สมบัตินะคะ นักเรียนจะพบว่าข้อนี้ก็คือสมบัติข้อที่สี่นั่นเองนะคะ สมบัติข้อที่สี่บอกว่า ซิกม่า i เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n มีค่าเท่ากับ n ส่วนสองคูณ n บวกหนึ่งใช่ไหมคะ จะได้เป็น n ส่วนสองก็คือ สี่ส่วนสองคูณ n บวกหนึ่งนะคะ มีค่าเท่ากับสองคูณห้าเท่ากับสิบเห็นไหมคะ เท่ากันเลยค่ะ ข้อที่สองก็เช่นเดียวกันนะคะ ข้อนี้นะ ถ้าเราลองแทนค่านะคะ พจน์ที่หนึ่งนะคะหนึ่งคูณสามลบสองนะคะ มีค่าเท่ากับหนึ่ง พจน์ที่สอง สองคูณสามลบสองเท่ากับสี่ พจน์ที่สามเท่ากับเจ็ดนะคะ บวกกันได้สิบสอง แต่ถ้าเราจะใช้สมบัติของซิกม่านะคะ เราจะได้เป็นซิกม่าของ สาม ไอ ลบสอง เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสามนะคะ เราจะไปใช้สมบัติข้อที่สามกันนะคะ เราจะได้เป็นซิกม่า สาม ไอ เมื่อ i เท่ากับหนึ่งจนถึงสาม ลบกับซิกม่าสอง เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสามนะคะ ตรงนี้เป็นซิกม่า i เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสามนะคะ ก็คือสมบัติข้อที่สี่นั่นเองค่ะ จะได้เป็น n ส่วนสองนะคะ ก็คือสามส่วนสองคูณกับสามบวกหนึ่งเป็นสี่นะคะ แล้วก็ลบด้วยสองคูณสามซึ่งก็คือหกนะคะ หก สาม สิบแปด สิบแปด ลบหกนะคะ เหลือสิบสอง คำตอบเท่ากันกับการที่เราแทนด้วยการบวกเลยเห็นไหมคะ เท่ากันเลยค่ะ ข้อที่สาม ซิกม่า i ลบสอง เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงห้า นักเรียนจะเห็นว่าข้อนี้ i นะคะ เริ่มที่ห้านะคะ ข้อนี้เป็นการบวกตั้งแต่พจน์ที่ห้าถึงพจน์ที่เจ็ดนะคะ ซึ่งจะได้ห้าลบสองเป็นสามนะคะ บวกสี่นะคะ บวกห้า บวกกันได้สิบสองค่ะ แต่ถ้าเราจะใช้สมบัติของสัญลักษณ์แทนการบวกนะคะ เราจะได้เป็น ซิกม่า i เมื่อ i เท่ากับห้าถึงเจ็ดลบด้วยซิกม่าสองเมื่อ i เท่ากับห้าถึงเจ็ดนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสมบัติที่เรามีนะคะ i จะเริ่มต้นด้วยหนึ่งเสมอ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ครูจะเปลี่ยนพจน์นี้ค่ะ ให้เริ่มที่หนึ่ง เราจะได้เป็นซิกม่า i เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงเจ็ดนะคะ ลบด้วยซิกม่า i เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสี่ค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ สำหรับก้อนนี้นะคะ ครูสามารถเขียนได้เป็นห้าบวกหกบวกเจ็ด เห็นไหมคะ ครูเริ่มที่ห้านะคะ จะเท่ากับ รูปแบบด้านล่างนะคะ ซึ่งก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดนะคะ ลบด้วย ซิกม่า i เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสี่ก็คือลบด้วยหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่เห็นไหมคะนักเรียน นั่นคือเมื่อลบด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็จะเหลือห้าบวกหกบวกเจ็ดนะคะ ซึ่งตรงกับด้านบนนะคะ เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ ในทำนองเดียวกันค่ะ ซิกม่าสองเมื่อ i เท่ากับห้าไปถึงเจ็ดนะคะ ก็คือซิกม่าสองเมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงเจ็ดลบด้วยซิกม่าสองเมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงสี่นั่นเองค่ะ สำหรับพจน์นี้เราสามารถใช้สมบัติข้อที่สี่ได้เลยนะคะ เราจะได้เป็น n ส่วนสองนะคะ ก็คือเจ็ดส่วนสองคูณ n บวกหนึ่งนะคะ ก็คือคูณแปดลบด้วยสี่ส่วนสองนะคะ คูณ n บวกหนึ่งก็คือห้านะคะ ลบด้วยซิกม่าสองเมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงเจ็ดก็คือเจ็ดคูณสองนะคะ ลบด้วยสี่คูณสองนะคะ ยี่สิบแปดลบสิบนะคะ แล้วก็ลบด้วยสิบสี่ลบแปดนั่นก็คือสิบแปดลบหกมีค่าเท่ากับสิบสองนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะนักเรียนว่าค่าเท่ากันเลยนะคะ ไปดูข้อที่แปดกันค่ะ ซิกม่า k คูณ k บวกหนึ่งเมื่อ k เท่ากับหนึ่งถึงสิบหกนะคะ เห็นไหมคะว่าดัชนีข้อนี้ไม่ได้ใช้ i แต่ใช้ตัว k นะคะ สำหรับข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าการที่เราใช้สมบัติของสัญลักษณ์แทนการบวกหรือว่าสมบัติของซิกม่านะคะ จะไม่มีการกระจายคูณนะคะ ดังนั้นเราจะต้องคูณตัวที่อยู่หลังซิกม่าให้เรียบร้อยก่อนจะได้เป็นซิกม่า k กำลังสองบวก k เมื่อ k เท่ากับหนึ่งถึงสิบหกค่ะ นั่นคือเราจะใช้สมบัติการกระจายบวกนะคะ ได้เป็น ซิกม่า k กำลังสองเมื่อ k เท่ากับหนึ่งถึงสิบหกบวกด้วย ซิกม่า k เมื่อ k เท่ากับหนึ่งถึงสิบหกค่ะ สมบัติข้อที่ห้านะคะ ซิกม่า i กำลังสองเมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n นะคะ เท่ากับ n ส่วนหกคูณ สอง n บวกหนึ่งคูณ n บวกหนึ่งค่ะ ดังนั้นเมื่อแทนค่าจะได้เป็น n ส่วนหกก็คือ สิบหก ส่วนหกนะคะ คูณ สอง n บวกหนึ่งนะคะเป็น สามสิบสาม นะคะ แล้วก็คูณ n บวกหนึ่งก็คือ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ บวกกับซิกม่า i เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n นะคะ ซึ่งสูตรก็คือ n ส่วนสองคูณ n บวกหนึ่งค่ะ จะได้เป็น สิบหก ส่วนสองคูณกับ สิบเจ็ด ค่ะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะคะ บวก หนึ่งร้อยสามสิบหก ข้อนี้จึงตอบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง นั่นเองค่ะ ข้อเก้าก็เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนเราจะได้เป็น ซิกม่า k กำลังสองลบหนึ่งนะคะ เมื่อ k เท่ากับหนึ่งถึงสิบค่ะ นั่นก็คือ ซิกม่า k กำลังสองเมื่อ k เท่ากับหนึ่งถึงสิบ ลบซิกม่าหนึ่งเมื่อ k เท่ากับหนึ่งถึงสิบนะคะ จะได้เป็น n ส่วนหกนะคะ สิบส่วนหกคูณ สอง n บวกหนึ่งนั่นก็คือ ยี่สิบเอ็ด คูณ n บวกหนึ่งนั่นก็คือ สิบเอ็ด นะคะ ซิกม่าหนึ่งนะคะ เมื่อ k เท่ากับหนึ่งถึงสิบก็คือ หนึ่งคูณสิบนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สามร้อยแปดสิบห้า ลบสิบ นั่นก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองค่ะ เราไปดูข้อที่สิบกันนะคะนักเรียน สมบัติของซิกม่านะคะ ไม่มีการกระจายหารนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราจึงต้องแทนค่าค่ะ เราจะได้พจน์ที่หนึ่งนะคะ เป็น หนึ่งลบหนึ่งหารด้วย หนึ่งบวกหนึ่งนะคะ บวกด้วย สองลบหนึ่งหาร สองบวกหนึ่ง บวกด้วย สามลบหนึ่งหาร สามบวกหนึ่ง บวกด้วย สี่ลบหนึ่งหาร สี่บวกหนึ่ง บวกด้วย ห้าลบหนึ่งหารด้วย ห้าบวกหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ ศูนย์บวกหนึ่งส่วนสาม บวกสองส่วนสี่ บวกสามส่วนห้า บวกสี่ส่วนหก ข้อนี้ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบหกส่วนหกสิบ หรือ ยี่สิบเอ็ดส่วนสิบ นั่นเองค่ะ ข้อที่สิบสองนะคะ เราจะแยกได้เป็นซิกม่าหนึ่งเมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วก็บวกด้วยซิกม่าลบหนึ่งกำลัง n เมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงสิบนะคะ พจน์แรกนะคะจะได้เป็นหนึ่งคูณสิบนะคะ พจน์ที่สองสมบัติซิกม่าไม่มีสมบัติของการยกกำลังนะคะ ดังนั้นนี่เราจะต้องกระจายเป็นลบหนึ่งบวกหนึ่งบวกลบหนึ่งบวกไปเรื่อยๆนะคะ สิบพจน์นะคะ จะได้เป็นสิบบวกกับศูนย์นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบสิบค่ะ มาดูตัวอย่างข้อนี้กันนะคะ จงเขียนแต่ละอนุกรมโดยใช้สัญลักษณ์แทนการบวกค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาลำดับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด นักเรียนจะพบว่าลำดับนี้นะคะเป็นลำดับเลขคณิตซึ่งมี d เท่ากับสองนะคะ ดังนั้นเราจึงสามารถหา เอ เอ็น ได้ค่ะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d นะคะ ซึ่ง d ก็คือสอง ข้อนี้นะคะ เอ เอ็น จึงมีค่าเท่ากับ สอง เอ็น ลบหนึ่ง นะคะ และข้อนี้ลำดับที่ครูให้นักเรียนพิจารณาเป็นลำดับจำกัดนะคะ ดังนั้น n จึงเป็นสมาชิกของเซต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เมื่อเราได้พจน์ที่ n นะคะของลำดับนี้แล้วก็จะสามารถเขียนอนุกรมนี้แทนด้วยสัญลักษณ์การบวกได้เป็น ซิกม่า เอ เอ็น เมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงหกค่ะ และ เอ เอ็น ของเราก็คือ สอง เอ็น ลบหนึ่ง ดังนั้นเราจะได้ซิกม่า สอง เอ็น ลบหนึ่ง เมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงหก นั่นเองค่ะ เราสามารถเขียนอนุกรมการบวกนี้นะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์การบวกเป็นซิกม่า สอง เอ็น ลบหนึ่ง เมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงหก นั่นเองค่ะ ไปดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อสองนะคะ เช่นเดียวกันเลยค่ะนักเรียนการที่เราจะเขียนอนุกรมนะคะ ให้อยู่ในรูปของสัญลักษณ์การบวกเราจะต้องหาพจน์ที่ n ของลำดับได้ค่ะ นั่นคือครูจะให้นักเรียนไปพิจารณาลำดับ หนึ่ง ลบสาม ห้า ลบเจ็ด เก้า ลบสิบเอ็ด ซึ่งถ้าเราพิจารณาเฉพาะตัวเลขไม่พิจารณาเครื่องหมายเราจะได้ลำดับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ซึ่งเหมือนข้อหนึ่งเลย นั่นก็คือ สอง เอ็น ลบหนึ่ง ค่ะ เราจะคูณตัวกำกับเครื่องหมายนะคะ ซึ่งในลำดับข้อนี้นะคะ พจน์คี่เป็นบวก พจน์คู่เป็นลบนะคะ นั่นก็คือเราจะคูณด้วยลบหนึ่งยกกำลัง n บวกหนึ่งนั่นเองค่ะ นักเรียนลองแทนค่าดูนะคะ ถ้า n เป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ลบหนึ่งยกกำลังสองเป็นบวก หนึ่งคูณสองลบหนึ่งเห็นไหมคะ ได้หนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง เมื่อ n เป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม ลบหนึ่งยกกำลังสามเห็นนะคะ เป็นลบ สอง สองเป็นสี่ลบหนึ่งเป็นสามเห็นไหมคะก็คือลำดับนี้นั่นเอง และข้อนี้ลำดับที่เราพิจารณาเป็นลำดับจำกัดค่ะดังนั้นเราจะต้องใส่โดเมนด้วยก็คือ n เป็นสมาชิกของเซต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นั่นเองค่ะเมื่อเราได้พจน์ที่ n ของลำดับแล้วเราก็จะสามารถเขียนอนุกรมนะคะตามโจทย์นี้นะคะให้อยู่ในรูปสัญลักษณ์แทนการบวกได้เป็นซิกม่า เอ เอ็น เมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงหกนะคะนั่นก็คือซิกม่าลบ หนึ่งยกกำลัง n บวกหนึ่งคูณ สอง เอ็น ลบหนึ่งเมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงหกนั่นเองค่ะ ไปดูโจทย์ข้อที่ สามจุดสอง กันนะคะ ข้อที่ สามจุดสอง ว่าจงหาค่าของลบหนึ่งยกกำลังสองลบสองยกกำลังสองบวกสามยกกำลังสองลบสี่ยกกำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงลบหนึ่งร้อยยกกำลังสองนะคะสำหรับข้อนี้นะคะเราจะแยกออกเป็นสองกลุ่มค่ะนั่นก็คือกลุ่มที่เป็นบวกและกลุ่มที่เป็นลบนะคะจะได้เป็นหนึ่งกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกห้ากำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงเก้าสิบเก้ายกกำลังสองนะคะลบกับ สองกำลังสองบวกสี่กำลังสองบวกหกกำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยยกกำลังสองนะคะนักเรียนพิจารณาอนุกรมชุดแรกนะคะโดยอนุกรมชุดแรกเกิดจากลำดับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ไปเรื่อยๆจนถึงเก้าสิบเก้านะคะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยยกกำลังสองแต่ครูยังไม่สนใจตัวเลขชี้กำลังนะคะครูสนใจแค่ฐานนักเรียนจะพบว่าพจน์ที่ n ของลำดับนี้ก็คือ สอง เอ็น ลบหนึ่ง นั่นเองค่ะดังนั้นนะคะนักเรียน อนุกรมชุดแรกเนี่ยจึงเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์การบวกเป็น ซิกม่า สอง เอ็น ลบหนึ่ง ยกกำลังสองเมื่อ n นะคะมีค่าเท่ากับหนึ่งจนถึงห้าสิบนะคะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ไปเรื่อยๆจนถึงเก้าสิบเก้านะคะมีทั้งหมดห้าสิบพจน์ค่ะและเมื่อเราพิจารณาอนุกรมชุดที่สองนะคะอนุกรมชุดที่สอง เกิดจากลำดับ สอง สี่ หก แปด ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยนะคะแล้วแต่ละตัวยกกำลังสองนะคะแต่ครูยังไม่สนใจเลขชี้กำลังสนใจแค่สอง สี่ หก ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยนักเรียนจะพบว่าลำดับนี้นะคะมีพจน์ที่ n ก็คือ สอง เอ็น นั่นเองค่ะดังนั้นอนุกรมนี้จึงเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์การบวกเป็น ซิกม่า สอง เอ็น กำลังสองเมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงห้าสิบค่ะ สอง สี่ หก แปด ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยนะคะมีห้าสิบพจน์ค่ะ เมื่อเราเขียนแทนสัญลักษณ์การบวกนะคะเราก็จะใช้สมบัติของสัญลักษณ์แทนการบวก
แต่เราจะต้องจัดการพจน์ เอ เอ็น ที่อยู่หลังซิกม่าโดยการยกกำลังสองให้เรียบร้อยนะคะ จะได้เป็น
สี่ เอ็น กำลังสองลบ สี่ เอ็น บวกหนึ่งเมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงห้าสิบค่ะ พจน์ที่สองกลายเป็นซิกม่า สี่ n กำลังสองเมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงห้าสิบค่ะ จะได้เป็นซิกม่า สี่ n เมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงห้าสิบ ลบซิกม่า สี่ n เมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงห้าสิบ บวกซิกม่า หนึ่ง เมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงห้าสิบ ลบสี่คูณซิกม่า n กำลังสองเมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงห้าสิบค่ะ เหลือลบซิกม่า สี่ n เมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงห้าสิบนะคะ นั่นก็คือลบสี่คูณซิกม่า n เมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงห้าสิบค่ะ บวกด้วยซิกม่าหนึ่งเมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงห้าสิบ นั่นก็คือหนึ่งคูณห้าสิบนั่นเองนะคะ ก็จะกลายเป็นลบสี่คูณห้าสิบส่วนสองคูณห้าสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็บวกด้วยห้าสิบคูณหนึ่งนะคะ จะได้เป็นลบห้าพันหนึ่งร้อยบวกกับห้าสิบ ข้อนี้จึงตอบลบห้าพันห้าสิบนั่นเองค่ะ ไปดูข้อที่สี่กันนะคะ ข้อนี้จงหาค่า a จากสมการต่อไปนี้ค่ะ ข้อนี้นะคะเราใช้สมบัตินะคะ a เป็นค่าคงตัว จะใช้สมบัติของสัญลักษณ์แทนการบวกนะคะ ดึง a ออกมาข้างหน้ากลายเป็น a ซิกม่า n เมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงหกค่ะ มีค่าเท่ากับหกสิบสามนะคะ ซิกม่า n เมื่อ n เท่ากับหนึ่งถึงหกนะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถใช้สมบัติของซิกม่า i เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึงหกได้นะคะ กลายเป็น n ส่วนสองนะคะ ก็คือหกส่วนสองคูณ n บวกหนึ่งก็คือคูณเจ็ดนั่นเอง มีค่าเท่ากับหกสิบสามค่ะ ดังนั้น a ก็จะเท่ากับหกสิบสามหารยี่สิบเอ็ด มีค่าเท่ากับสามนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ